ถามสักคำมาว่าพร้อมนะ อ๋อ อ๋อ เคยถามสักคำมาว่าพร้อมนะ แขนไปหมดละ โอ้ยวันนี้เดินเมื่อกี้เพิ่งถ่ายคลิปเดินชั่วโมงหนึ่งอยู่ดีๆมาโผล่นี่ได้ไงก็ไม่รู้ ตามประเพณีเนอะประเพณีอะไรโอ้ยวันนี้หน้าตาดีเว้ยวันนี้รู้สึกว่าเราหน้าตาดีเป็นพิเศษจัดเลยฮะแน่นอน วันนี้ไม่ได้ถ่ายหนังนะ ไม่ได้ถ่ายหนังไม่ได้ถ่ายหนังจำไหมนะ วันนี้เป็นเขียว ดีใจที่กลับเป็นเขียวเมื่อวานกระดาษปากมากเลยเรียกชื่อเจครับคือเจไม่รู้เมื่อวานไม่เคยกระดาษปากอะไรเท่านี้กับการเรียกตัวเองว่าเจเลย กระดาษปากอะ กระดาษปากมากเลยเมื่อวานอะลิ้น เชิญครับเชิญครับ น่ารักมาก I love you เดี๋ยวมานะ ขี่เลยขี่เลย เห็นปะ ขออีกรอบด้วย ได้อ๋อวันนี้อยู่โลตัสเหรอ Hi good morning ChakritKeaw ปนิสุบาเฮ้ โลตัสนะครับ ดีใจที่ได้มา ดีใจที่ได้มา นานๆทีจะได้มา มี connection อะไรพิเศษหน่อยนึงมาขอวิ่งรอบหนึ่งรู้สึกมันมากเลย มันมากตอน หนัก เนี่ยน้ำหนักเบาเลยทำได้หรือว่า น้ำหนักลงไปตั้ง5 โลเนี่ย ทำไมอ่ะกูเล่นร้องไห้ทุกวันเลยถอยไปถอยไป วันนี้เราอ่ะไม่ได้จะซื้อของอะไรในโลตัสหรอกนะ เราแค่อะไรวะเราแค่มีเวลาว่าง เพราะว่าอกหักมา ฉันอ่ะ แค่มาถ่ายให้เห็นโลตัสแค่นั้นแหละและเดี๋ยวฉันก็จะ ออกกำลังกาย อยากรู้ว่าถ้าเราออกกำลังกายเราจะเหนื่อยไหม ออกกำลังกายที่โลตัสไม่ต้องมาแบบเมื่อวานกระดาษปากสุดๆเลย เมื่อวานไม่เคยกระดาษไม่เคยกระดาษลิ้นเท่านี้ที่บอกว่าชื่อเจครับ เมื่อวานไม่เคยรู้สึกกระดาษลิ้นเท่านี้ลิ้นแบบเป็นไง รู้สึกกระดาษลิ้นกระดาษปากมากจริงๆเราอ่ะจะไม่เข้าไปในนั้นนะเพราะถ้าเราเข้าไปอ่ะเราจะเสียเงินคือเดือนเนี้ยเราไม่มีตังค์แล้ว เราโดน forex กินไป300 ดอล เราโดนหุ้นกินไป 4,800 บาทเราโดนบิตคอยน์กินไป1,000 มึงอยู่เฉยๆเถอะถ้ามึงโดนกินขนาดเนี้ยเขียวอยู่เขียวอยู่เฉยๆเถอะ กลับเป็นเขียวละ เราก็เลยคิดว่า เราจะไม่ใช้เงินทำคลิปเลย แต่เราจะเอาความมันมาแจกคนดูครับ รู้สึกไงดีตื่นเต้นตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นรู้ไหมเนี่ยสดมากเลยนะยังไม่ได้คิดอะไรเลยว่าอะไรเชิญครับคุณน้อง สิ่งที่เราจะทำนะ เราจะออกกำลังกายเมื่อกี้ ไอ้ที่เข็นรถเข็นเมื่อกี้เราอะด้นสดเมื่อกี้เองยังไม่ได้คิดอะไรเลยเรามั่วอยู่ครับ เราถ่ายเสร็จเราจะกลับบ้านเลยสูตรเดิมแต่ตอนเนี้ยฉันสงสัยอย่าง อันนี้ฉันคิดสดเมื่อกี้เลยระหว่างที่พูดอยู่เนี่ยสมองก็คิดระหว่างที่ปากพูดอยู่ครับฉันก็คิดอยู่ด้วยว่าฉันจะทำไงดีให้คนดู เราสามารถแยกประสาทได้เพราะว่าเราเป็นคนที่ฉลาดมากครับเราจะเข็นไปถึงเนี่ยที่ลุงคนนั้นเดินไปอ่ะลุงเสื้อฟ้าที่ลุงเขากำลังคุยกับใครก็ไม่รู้อ่ะในโทรศัพท์อ่ะเราจะเข็นไปหาลุงแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเข็นกลับมาแต่เราจะไม่ได้เข็นธรรมดาเราจะวิ่งไปแล้วเราไป I'm going to run now and run back โอเคฝรั่งอยู่ก็ต้อง อันยองเฮ้ยฝรั่งเขา เอาเข็นเลยแล้วกันเสียเวลาชีวิตมา เราต้องงี้ ใช้เวลาประมาณ20วินาทีในการเข็น อันตรายป่ะ อย่าใช้เลยนะรถเข็นเนี่ยมีไว้เข็นของอย่าเอาไว้เล่นนะเอามาทำไมเนี่ย นี่แป๊บเดียว5 นาทีแล้วเหรอเฮ้ยใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ฝอยได้ทั้ง5 นาที ใช้ได้ นั่นน่ะฝรั่งเขามีลูก เขาดูท่าทางไม่ชอบฉันบอกว่าอันยองเขาดูท่าทางไม่ชอบเรา แสดงว่าเขาไม่ชอบเกาหลีไม่ชอบเกาหลีแปลว่าชอบ NJS ไม่เป็นไรหรอกไม่ถือสาเพราะว่าอะไรวะ เพราะฉันไม่ใช่คนเกาหลีอยู่แล้ว I'm not Korea I'm Japanese Keaw is Japanese man and come from Japan Tokyo Japan you know my friend โอเคต่อ เราจะเอาเร็วขึ้นอีกมา36 37 38 39 40 let's go.
ใช้เวลาประมาณ24 minutes เอ้ย24 วินาที สาวน่ารักสาวน่ารัก ดูสาวสาว เดี๋ยวดูนะดูนอกเรื่อง ความหล่อมันเตะตาแต่ความน่ารักมันกินใจครับ อ้าวไม่ได้ยินเหรอ กลับไปที่เดิม นั่นแหละ ความหล่อมันเตะตาแต่ความน่ารักมัน น่ารักมันอยู่บนหน้าน้องหมดเลยครับเป็นไง สองมุกไว้จีบสาว ใช้เวลาประมาณ24วินาทีสรุปที่วิ่งนี่คือมั่วอย่างเดียวเลย ใช่ มีอะไรอีกไหม มีไอเดียอะไรอีกไหมมีดิ ต้องใช้แล้วรถเข็นไร้สาระเข็นทิ้งไป เข็นมันทิ้งไป อุ้ย ชนครับ ไปชนคน อย่าทำให้ใครเขาเดือดร้อนครับผม เพราะว่า เราจะเสียใจครับเรามีเวลาอีกแค่ น้อยมากครับเรามีเวลาน้อยมาก เพราะเดี๋ยวเราต้องไปครับพยายามไล่คือชิบหายอย่างเดียวครับผม ก็ อยากจะบอกนะครับผมว่าใครอยากมาเที่ยวโลตัสก็มาได้นะครับเพราะว่าโลตัสของเยอะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เข้าไปครับเพราะเดี๋ยวกลัวเสียตังค์ ใครที่มีฐานะร่ำคนดูทุกคนของผมนะครับมีฐานะร่ำรวยหน้าตาก็ดีฐานะก็ดีมีชีวิตที่ดีก็ไปอุดหนุนโลตัสนะครับผมอุดหนุนแทนเขียวด้วยนะแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำสิงด้วยนะที่เขาทำน้ำอร่อยให้กินวันนี้มีน้ำอะไรโชว์คนดูหน่อย อันนี้เป็นน้ำแจกฟรีนะที่เขาให้มา ฉันไปจิกมาเป็นน้ำของซูเปอร์ดิชนะ ฉันไปจิกเขามา เจิด เจิดน้ำบาทเดียวอ่ะ บาทเดียวอ่ะน้ำก๊อกอ่ะเอาน้ำก๊อกมาใส่ขวดอ่ะไม่มีอะไรหรอก เอาของถูกมาแจกคนอ่ะ ถ้าเราวิ่งไปอ่ะเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่ต้องใช้แล้วรถเข็นไร้สาระวิ่งไปเลย เราก็วิ่งต่อไป เป็นไงบ้าง20 วิหรอ ใกล้เคียง แต่มีรถเข็นมั่งมันว่ะ มันเด็ดนั่งแบบ มันรู้ว่าเนี่ย มันมีอุปกรณ์ไม่ใช้อ่ะเราก็มันเหมือนกันว่า ไอเนี่ยมันเอาไปใช้เข็นของเว้ยไม่ได้เอามาเท้าหรือเอามาวิ่งเล่นอย่างนั้น เราใช้ผิดวิธีไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาไม่ถึงเท้า เหนื่อยดิเหนื่อยสะสมใช่ป่ะเหนื่อย สะสมใช่ป่ะ เท่าที่ฉันสังเกตอ่ะ มีพนักงานเยอะนะครับพนักงานเยอะนะในโลตัสอ่ะ มอเตอร์ไซค์เข้าออกตลอด แปลว่า CPAXT อ่ะ มีก็คือชื่อมันบริษัทของโลตัสครับ มีรายได้ที่ดี มีคนเข้าออก มีงานให้คน มีเงินทุนสะสม มีเงินหมุนเวียนมีเศรษฐกิจที่หมุนเวียนมี demand คือความต้องการซื้อที่สูงพอสมควรมี supply ความต้องการขายที่สูงเนื่องจากว่ามี เอาสั้นๆคือแม่งรวยอ่ะแปลสั้นๆอ่ะ <laughs> แปลได้สั้นมากเลย ChakritKeaw อ่ะอยากจะบอกให้นะ ว่ากูเริ่มตันแล้วกูจริงๆกูเริ่มคิดไม่ออกแล้วกูจะทำอะไรเหมือนกัน อันนี้สารภาพตรงๆเลยเพราะว่ายังไม่ได้กินแล้วเช้าเฮ้ยหาอะไรกินมา หาอะไรกินมาหาอะไรกินยัง เชิญครับ เที่ยวให้สนุกนะครับเที่ยวให้สนุกเที่ยวให้สนุกนะครับนะครับ เราพูดสำเนียงกรุงเทพมาเยอะนะเรามาพูดสำเนียงญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยนะสำเนียงไทยเวอร์ชัน Japanese เหรอได้ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมชื่อ Keaw นะครับ มาจากโตเกียวครับเป็น เฮ้ยต้องมีชื่อญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเหรอเผื่อเป็นหนังเรื่องใหม่อ่ะได้ ผมสวัสดีครับผมชื่อ Keaw นะครับ ชื่อเกนโตะครับเกนโตะเป็นคนญี่ปุ่นครับ ผมอยู่ที่โลตัสครับก็ อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนที่โลตัส มีคนเยอะแยะมากมายเลยครับ เกนโตะ เกนโตะ俺は大好きです。皆さん、皆さん大好きです。元気ですか皆さん。ผมรู้สึกว่า วันนี้เราสนุกกันมากเลยครับ มีความสุข มีความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุขกันครับครับผมครับ ครับสวัสดีครับน้อง สลังเฮนะครับนะครับ ผมขอวิ่งรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมกำลัง สนุกสนุก สนุกสนุกสนุกครับ สนุกสุด สุดเหวี่ยงครับ เออ ได้แล้วได้แล้ว โอเค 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 ขอบคุณรถเข็นนะครับที่ช่วยเหลือผม ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวที่โลตัสนะครับ เขียวครับ รับบทเป็นเกนโตะครับ ก็ เป็นคนโตเกียวครับ ก็อยากจะขอบคุณโลตัสที่ให้ เป้าเป้าดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ก็อยากจะขอบคุณโลตัสนะครับ ที่ให้ยืมสถานที่แล้ว ผมก็ขอกลับก่อนนะครับ 皆さんありがとうございます บายบาย ตกใจหมดเลยครับ นี่ spoil หนังเรื่องใหม่แล้วครับ ใช่ครับ